สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ อยู่กับช่องพระเครื่องพระบ้านเว้นวรรคราคาถูกนะคะ พระของน้องเป็นพระเหมาตามบ้านพี่ๆสามารถรับชมไปเรื่อยๆก่อนได้นะคะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ดูให้ถูกใจพี่ๆก่อนนะ หากชอบองค์ไหนรายการไหนนะคะ แจ้งหมายเลข EP ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะมีมาแบ่งปันนะคะ 2 ราคาด้วยกันนะคะ 300 กับ 400 นะคะพี่ๆนะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 นะคะ ราคา 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 เป็นต้นไปราคา 400 บาทนะคะพี่ๆนะ ชอบองค์ไหนนะคะ แจ้งได้เลยนะคะพี่ๆนะ เบอร์ติดต่อสายด่วนสายตรงค่ะ 0876262939 นะคะ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ น้องทิ้งเบอร์โทรพร้อมลิงก์ไลน์ที่ชัดเจนนะคะ ไว้ให้ใต้แสดงความคิดเห็นของ EP นี้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็น EP ที่ 163 นะคะ 163 เป็นฉบับวันพุธที่ 4 ธันวาคม 2567 นะคะ เป็น EP ปัจจุบันนะคะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำ EP ต่อๆไปนะคะพี่ๆนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ เพิ่งเข้ามาชมคลิปน้องนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามกันนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่น้องลงนะคะพี่ๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่ 1 ค่ะ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อกั่นเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่ 1 หลวงพ่อกั่นเลี่ยมกรอบ 300 บาทค่ะ รายการที่ 1 นะคะ 300 บาทค่ะ ชอบองค์ไหนรายการไหนแจ้งหมายเลข EP ก่อนนะคะ และตามด้วยหมายเลขรายการนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 เป็นต้นไป 400 บาทค่ะ องค์นี้รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อเพชรลงยาค่ะ รายการที่ 2 เหรียญหลวงพ่อเพชรลงยานะคะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 นะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดค่ะ รายการที่ 3 หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ 300 บาทนะคะ หลวงปู่ทวดเตารีดองค์นี้ค่ะ รายการที่ 3 ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 4ค่ะ รายการที่ 4เหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะ รายการที่ 4เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ นี่ค่ะสำหรับรายการที่ 4องค์ถัดไปรายการที่ 5ค่ะ รายการที่ 5เหรียญอาจารย์ฟั่นค่ะ รายการที่ 5เหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองนะคะ2507ค่ะ เหรียญอาจารย์ฟั่นหน้ากากทองค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 6ค่ะ รายการที่ 6รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 6รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ300 บาทค่ะ รายการที่ 6ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ องค์ถัดไปรายการที่ 7ค่ะ รายการที่ 7เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพร้อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อคงรายการที่ 7นะคะ300 บาทค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 8ค่ะ รายการที่ 8พระซุ้มกอค่ะพระซุ้มกอเก่าๆนะคะพี่ๆนะเนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ รายการที่ 8ค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 9ค่ะ รายการที่ 9เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุย300 บาทนะคะ รายการที่ 9ค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 10ค่ะ รายการที่ 10เหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เหรียญหลวงพ่อแดงแม่ทัพนะคะ รายการที่ 10ค่ะ300 บาทค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 11ค่ะ รายการที่ 11นะคะเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ รายการที่ 11เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ รายการที่ 11เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เหรียญหลวงพ่อกวยหน้ากากทองค่ะ เหรียญหลวงพ่อกวยหน้ากากทองนะคะ รายการที่ 12 ค่ะ 300 บาทค่ะ พ่อกวยหน้ากากทองรายการที่ 12 นะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่ไข่ลงยาค่ะ รายการที่ 13 เหรียญหลวงปู่ไข่ลงยานะคะ 300 บาทค่ะ ปู่ไข่ลงยาค่ะ รายการถัดไปรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงปู่โตะค่ะ รายการที่ 14 เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 15 เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิม 2470 ค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่ 16 เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเลี่ยมกรอบนะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองค่ะ 2486 ค่ะ 300 บาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อแช่มรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 นะคะพี่ๆนะ องค์ถัดไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เหรียญธรรมจักรค่ะ รายการที่ 18 เหรียญธรรมจักรนะคะ 300 บาทนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 18 ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เหรียญหลวงปู่ดู่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ดู่วัดสะแก 2531 นะคะ รายการที่ 19 ค่ะ 300 บาทค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยาค่ะ รายการที่ 20 เหรียญหลวงพ่อกั่นลงยานะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 20 องค์ถัดไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เหรียญหลวงพ่อแดงลงยาค่ะ 2503 ค่ะ พ่อแดงลงยานะคะ รายการที่ 21 ค่ะ 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เหรียญพระครูลุงค่ะ วัดท่ากระบือนะคะ รายการที่ 22 300 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 1 รายการบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนโอนจัดส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะ ตรงถัดมาค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงค่ะ 2467 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรายการที่ 23 ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เหรียญหลวงปู่ขาวค่ะ วัดหลักสี่ รายการที่ 24 หลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ 300 บาทค่ะพี่ๆ ต่อมาค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 เหรียญหลวงพ่อฉุยเลี่ยมกรอบค่ะ รายการที่ 25 หลวงพ่อฉุยพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ 300 บาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 26 ค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 26 นะคะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อท่านหนุยค่ะ รายการที่ 28 เหรียญหลวงพ่อท่านหนุยค่ะ 300 บาทนะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 29 ค่ะ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้นะ 25 เป็นพ่อฉุยเลี่ยมกรอบนะคะ 26 เป็นพ่อเงินค่ะ 27 เป็นหลวงพ่อท่านหนุยค่ะ องค์นี้รายการที่ 28 ค่ะ รายการที่ 28 เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่ 28 เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 29 ค่ะ รายการที่ 29 เหรียญหลวงพ่อโสธร 2460 ค่ะ รายการที่ 29 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโสธร 300 บาทค่ะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 30 ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ รายการที่ 30 เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ ด้านหลังมีรอยจานอักขระชัดเจนค่ะ รายการที่ 30 นะคะ เหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ 300 บาทนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 นะคะ ราคา 300 บาทค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 1 รายการนะคะ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆท่านไหนโอนจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ องค์ถัดมารายการที่ 25 ค่ะ รายการที่ 25 ขออภัยค่ะ รายการที่ 31 เนาะ รายการที่ 31 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายค่ะ 2501 นะคะ เหรียญหลวงพ่อคล้ายรายการที่ 31 ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 32 ค่ะ รายการที่ 32 เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมเสา 5 2526 นะคะ รายการที่ 32 ค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 33 ค่ะ รายการที่ 33 เหรียญหลวงปู่ศุข 2466 นะคะ รายการที่ 33 ค่ะ เหรียญหลวงปู่ศุขค่ะ 300 บาทค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 34 ค่ะ รายการที่ 34 เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยม 300 บาทนะคะ รายการที่ 34 ค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 35 ค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อกั่นหน้ากากทองค่ะ รายการที่ 35 เหรียญหลวงพ่อกั่นหน้ากากทองนะคะ 300 บาทค่ะพี่ๆ องค์นี้รายการที่ 35 ค่ะ ต่อไป 36 ค่ะ รายการที่ 36 นะคะ เหรียญหลวงพ่อพระครูวิสุทธิ์นะคะ ศิลาจารย์ค่ะ 2483 ค่ะ รายการที่ 35 นะคะ 300 บาทค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 36 ค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อคงค่ะ รายการที่ 36 เหรียญหลวงพ่อคงนะคะ <coughs> นี่ค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 37 ค่ะ 31 32 33 34 35 36 37 เมื่อกี้หลวงพ่อคงนะคะ แล้วก็องค์นี้ 38 ค่ะ รายการที่ 38 เหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ รายการที่ 38 เหรียญหลวงพ่อทองมานะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 39 ค่ะ รายการที่ 39 เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ เหรียญหลวงพ่ออี 300 บาทนะคะ รายการที่ 39 ค่ะ 300 บาทค่ะ หนึ่งรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 นะคะ ราคา 400 บาทแล้วนะคะ รายการที่ 40 องค์นี้ค่ะ เหรียญเจ้าสัวค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ ด้านหลังมีรอยจารอักขระชัดเจนค่ะ รายการที่ 40 ค่ะ 400 บาทนะคะ เหรียญเจ้าสัวองค์นี้นะคะ นี่ค่ะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 41 ค่ะ รายการที่ 41 เป็นพระสมเด็จเลี่ยมกรอบปิดหลังค่ะ พระสมเด็จเก่าๆนะคะพี่ๆนะ รายการที่ 41 400 บาทค่ะ 400 บาทนะคะ รายการนี้นะคะ องค์ถัดไปรายการที่ 42 ค่ะ รายการที่ 42 นะคะ เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เลี่ยมกรอบจับข้างนะคะ รายการที่ 42 ค่ะ 400 บาทค่ะ รายการที่ 42 400 บาทนะคะ องค์ถัดไปค่ะ รายการที่ 43 ค่ะ รายการที่ 43 เหรียญอาจารย์ฝั้นค่ะ อาจารย์ฝั้นองค์นี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 42 ค่ะ เมื่อสักครู่ 42 เป็นปู่สุขนะคะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ เริ่มหลงๆแล้วนะคะ ต้องขออภัยนะคะพี่ๆนะ องค์นี้รายการที่ 43 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ องค์นี้ 400 บาทค่ะ องค์ถัดไปรายการที่ 44 ค่ะ รายการที่ 44 นะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ 400 บาทนะคะ ปู่ทวดองค์นี้ 400 บาทนะคะ รายการที่ 44 ค่ะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 เป็นต้นไปนะคะ ราคา 400 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ 1 รายการนะคะ บวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการเป็นต้นไปนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 44 ต่อมาค่ะ รายการที่ 45 นะคะ มีหลงมาองค์เดียวนะคะ 500 บาทนะคะ นี่ค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ 500 บาทค่ะ หลวงพ่อกันเลี่ยมกรอบค่ะ หลวงพ่อกันรายการที่ 45 500 บาทนะคะ หลงมันองค์เดียวนะคะพี่ๆนะ นี่ค่ะ รายการที่ 45 500 บาทค่ะ นี่สำหรับ EP นี้นะคะ EP ที่ 163 นะคะ 163 นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้แจ้งเตือนทุกคลิปที่น้องลงนะคะ พี่ๆท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามกันไว้นะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าใหม่นะคะ เพิ่งเข้ามารับชมช่องน้องนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะพี่ๆนะ น้องฝากช่องเล็กๆน้อยๆช่องนี้นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 39 300 บาทนะคะ รายการที่ 40 เป็นต้นไปราคา 400 บาทนะคะ 1 รายการนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะ พี่ๆท่านไหนโอนจัดส่งฟรีเหมือนเดิมนะคะ ใช้เป็นขนส่งไปรษณีย์ไทยของปลอดภัยถึงมือแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ